รายงานผลการปฏิบัติงานอาสาสมัครกศน.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเต่างอย ครั้งที่หนึ่ง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมด ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน อาสาสมัครกศน.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเต่างอย ได้ทำการออกสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน และออกรับสมัครนักศึกษาในด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในเขตอำเภอเต่างอย ทั้งหมด สี่ ตำบล การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สอง การประชาสัมพันธ์ สื่อสาร เผยแพร่ข้อมูล เพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ของประชาชน อาสาสมัครกศน.ได้จัดนำหนังสือและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชน ในการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน นำหนังสือและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล มีผู้รับบริการจำนวน หกร้อย คน ด้านที่สาม ส่งเสริมสนับสนุนและร่วมจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน อาสาสมัครกศน.นายสุชาตินีอำมาตย์ เป็นวิทยากรให้ความรู้ โครงการฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจหลักสูตร การทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง จำนวน สิบ ชั่วโมง กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เคาะประตูบ้าน การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อาสาสมัครกศน.ตำบลเต่างอย ร่วมจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การจัดกิจกรรมด้านอาชีพ ในหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว การเดินรณรงค์การเลือกตั้ง ด้านที่สี่ การติดตามผลและดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษาในชุมชน อาสาสมัครกศน.ได้มีการติดตามผลและดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษาในชุมชน กิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านที่ ห้า การสนับสนุนการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน ด้านการศึกษาของประชาชนในชุมชน อาสาสมัครกศน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ได้สนับสนุน รวบรวมข้อมูลพื้นฐาน ด้านการศึกษาของประชาชนในชุมชน จากข้อมูลแผนชุมชนหมู่บ้าน มาเป็นข้อมูลในการดำเนินงานของอาสาสมัครกศน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเต่างอย